สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ตรงกับวัน พฤหัสบดีที่ 23 มกราคม 2568 ขออนุญาตรีวิวสินค้าก่อนส่งนะครับ นี่เป็นงานสั่งทำจากคุณสมศักดิ์นะครับ ลูกค้าผู้มีพระคุณอีกท่านหนึ่งทาง จังหวัดมหาสารคามนะครับ ท่านเพิ่งสั่งมาวันนี้เองครับวันนี้ เล่ม2 วันก่อนก็ท่านเพิ่งได้รับเมื่อวานนี้ แต่เมื่อเช้าท่านโทรมาสั่งอีกเล่มหนึ่งท่านบอกว่าญาติท่านสนใจอยากได้ก็เลย จังหวะขึ้นให้เลยครับงานเสร็จแล้ว พร้อมส่งแล้วครับวันนี้ เป็นมีดมัสเต้ครับ ยาว9 นิ้วกว้าง3 นิ้วครับ มีด ครับ ผมยาว9 นิ้วครับ กว้างจะ3 นิ้วเป๊ะตามที่ท่านสั่งครับด้ามจะยาว5 นิ้วนะครับ ด้ามก็ยาว5 นิ้วพอดี เจาะรูร้อยเชือกใส่ท่อรูร้อยเชือกให้ใส่โมเสสใส่หมุดให้ อย่างสวยเลยครับ ไม้ประดูแดงครับ คุณสมศักดิ์ สันจะหนา6 มิลนะครับ6 มิลพอดีเลยนะครับเป็นมีดมัสเต้ครับทำขึ้นจากเหล็กแหนบชุบแข็งจากน้ำมัน ครับ คุณสมศักดิ์ ทางจังหวัดมหาสารคามนะครับ เล่ม2 วันก่อนท่านเพิ่งจะได้รับเมื่อวานนี้ ท่านโทรมาสั่ง ท่านญาติท่านอยากได้อีกก็สั่งเพิ่มอีก พอดีจังหวะวันนี้คิวว่าง ขึ้นให้ทันทีเลยครับเสร็จแล้วครับพร้อมส่ง ครับดูคมครับ ครับ คุณสมศักดิ์ ทางจังหวัดมหาสารคามนะครับ ขออนุญาตไม่ฟันไม้นะครับเรามาตรฐานอยู่แล้วครับ สินค้ามาตรฐาน ครับ มาสเต้ครับ กว้าง3 นิ้ว ผมยาว9 นิ้ว ด้ามผมจะทำอวบๆนะครับ จะได้ เต็มไม้เต็มมือครับ เป็นไม้ประดู่แดง พร้อมเดินทางแล้วครับ สมศักดิ์รอรับสินค้าได้เลยครับสินค้าพร้อมเดินทางวันนี้ ขอบคุณครับ